เฮ็ดจังไหนก็มาให้เขาคักเขาเนี่ยแต่เขาทั้งบนทั้งล่างเขาให้เลขปู
เฮ้ยบัดนี้งวดนี้เฮ็ดเราเรียบร้อยแล้ว
ที่หลังอย่าเฮ็ดจังที่อีกจักเทียได้คนเจือหลายขนาดเลย
1158นี้บอกให้ตัดเอาเลยละ15กับ58นี่ละเอาเลยนะ ผู้ใดผู้มาบาดนี้มันอันก็มีมองไอ้จังนึงก็อันมองจังนึงก็บ้านซื้อได้ซื้อไร
เมื่อวันนึงไอ้เลขปูน่ะเขาเลขหยังเขาจังๆ
เลขประจำวัน
เขาเลขประจำบ้านเลขน้องแมวเขาวะปู
น้องแมวกัน158เขาอีกแล้ว
โอ้158เขาอีกก็เขาโอ้จังคักแล้วปู่สารคามดังคักแล้วหามึงอยู่แล้วปู่ไปเลยเด้อ
เอา เลข600,000เท่ากับเขากัน
เลข600,000กับเขาเนาะ
9 1 4 9 4 1
6 แสนกับ 9 1 9เขา
941เนี่ยคันผู้จับใจเป็นกระเทือกเนี่ย
จับคู่กันเลยบอกให้ญาติโยมจับบ่ละ
โอ้ยปวดแล้วปวดแล้ว
เลขกันจังหวัดโยมพอ
ครับ
เลขที่มาด้วยกันกับ485
485เลขไม่มาด้วยกัน
485อีกบ่
เลขมาด้วยกัน485แล้ว 65
โอ้เลขมาน้ำกันบ่
เรียกว่าน้ำกัน
โอ้คักแล้วปูคักแล้วย่าน อย่าให้มันพลาดแล้วงวดที่มานี่เอาให้เทียข้อชี้ตัวเด้อปูเด้อ
ว้ายว่ามันจีว่ามัน
คุณไม่ได้เรียนตรงนี้
จับว่างแล้วอันนี้จับถือคักแล้วเฮ็ดเดี๋ยวนี้กำลัง บักคักเลยเนี่ย
โอ้เฮ็ดแล้วไว้แล้วบ่ปูเดี๋ยวนี้
ว้ายเฮ็ดไว้แล้วเนี่ย
ไว้มาสร้างว่าแต่หีบไปสันปู
ป้อนผ้าด้วย ป้อนผ้าด้วยบนทั่วเมาแล้วเนี่ยเนาะ
โอ้ยเฮ็ดแล้วแล้วที่เอาจัดการเลยปู จัดไป
โซโล่เลยปู
เอาเขียนเลยเขียนเอา เลขประจำ วัน
ครับ
วันจันทร์
วันจันทร์เนาะปูเนาะ
วันจันทร์ที่2บอกปู
แม่นวันที่2
โอเคครับ
ค่ะ
เลขตัวเด่นมาเนี่ย
เลขตัวเด่น
เลขตัวเด่น
937
มี9มี3มี7เลขหลัก
เลขหลักเลยนี่เลขหลัก937เอาสามตัวตัวนี้ละบ่หลายตัว
ครับ เอาให้เท่านี้บอกว่านี่ปู
บ่หลายเอาซ้ำนี่ละเอา
อ้าว
บ่จับปูให้บ่ได้นี่ปู
บ่เอาใส่ยักตัวนึงก็ได้เอาสี่ใส่ซะเอา9 3 4
บ่แม่นบ่แม่นปูบ่จับคู่บ่งวดนี่แม่
จับตัวที่จับให้อยู่แต่ว่าเอาเลขหลักมันก่อนนี่
โอ้เลขลักเลขลัก
9 3 4 7เอาสี่ตัว
9374
ครับ
โอ้เอาที่ตัวบ่เอาจังนะปูหั่นเน้นว่ารักหยังบ่
9347
เน้นว่ารักไหนบ่ปู
เน้นนี่เน้นหลักเก้าวันนี้เดี๋ยวสิจับคู่ให้ได้วันนี้
บ่เน้นว่ารัก10หน่วยร้อยบ่นะ
โอ้เลขพวกนี้มันเป็นเลขพัดผสมเนี่ยโยมพ่อเนี่ย
โอ้ครับครับครับเอาให้พันผสม
โอ้ พันผสม <laughs>
มันต้องผสมกันด้วยเดี๋ยวมันเป็นพันธุ์ผสม
โอ้
โอ้ครับครับ
เออ
ก็เรียกที่ตัวออกไปสามารถไอ้ผสมผสานกันเลยจับคู่ผสมเลย
9 9 3 4 7นี่เขาผสมพันธุ์กันเลย
โอ้เอาผสมพันธุ์
อ่า
เออเดี๋ยวสิผสมพันธุ์ไหนบ้าเนี่ย
เอาผสมพันธุ์ปู
อ้าวครับผม
สามตัว
โอ้ยว่าเบาเนี่ยอื่นว่าเบาแบบอื่นจะสอบ
เอาแบบอื่นแบบไม่ดีแบบนี้แบบผสมพันธุ์แบบนี้
จะ
297ยอมพอเอาเลย
297บ่ค่ะ
เออ297เขียนเลยตัวเด่นเนี่ยตัวเน้นเนี่ย
โอ้ตัว
เน้น
โอ้ตัวเน้นเลย297นี่
เน้น
โอ้ยตัวเน้นเลยนี่อยาก FC นี่อยากจับ29หรืออยากจับ72นี่ผสมกันได้หมดคือกัน
หรือผู้ใดสะดวกว่าที่ไปผสมจังไหนกับผสมไปรวดมาปู
เออบัดนี้เอาตัวรองเนี่ยบัดนี้
ครับ
ตัวรองเอาตัวรองเนี่ย
ครับ
ตัวรอง072
072
เออตัวรอง072
ครับ
อันนี้เป็น บาทนี้เอาเลขสองตัวบัดนี้
ครับเลขสองตัวครับ
เลขสองตัวสูตรนี่เขามาประชิดแล้วสองครั้งแล้วเนี่ย บน9 19กับ18สูตรเนี่ย
สุด
สูตรหกตัวไหม
ครับครับ
ที่ส่งไปให้มันนั่นที่มี19ไหมกับ29
อ๋อหมายถึงสูตรนี่นะ
อะไร เออสูตรนี่สูตรบัดนี้
เข้ามาสองงวดเราเป็นบ่ปู
เขาว่าสองวันแล้วอันสูตรว่าหันนี้ เมื่อเราได้บัดนี้มิตรเสี่ยวสูตรนี้ให้อีกเป็นสองตัวไหม
เอาครับจัดเลย
โอ้เป็นสูตรสองตัวบอกปูเอา
เขียนนั่นเลขหลักมันก้อนเนี่ย
ครับครับ
เลขหลักสองตัวบ่
แมน
เดี๋ยวได้จ้ะ
เลขหลักสามตัวหกตัวเนี่ยหกตัว
โหเลขลักหกตัว
เลขหลักหกตัว
อันนี้กับผสมกันที่เราบ่
อันนี้ที่ผสมให้ได้นี่อัน942
อ้าว9942
เออบานี้ก็130
เดี๋ยวเด้อปู
942 130
เออ
942130นี่คือเลขลักมันบ่ปู
แยกกันจ้ะ แยกกันต้องกันแยกละเอรักแยกกันบ่ได้เบิดอีก
เลขหลักบานี้ ผสมให้ได้บัดผสมให้ได้
อันนี้เลขลักเด้ออันนี้เลขลักบาทนี้สิผสมเอาปู
จะเขียนไหม
ผสมให้นี่คือ20
เขาเจ้าที่เข้าใจว่าจับคู่ตามตัว
เขียน
20
30
30
เออขันมีศูนย์มีเท่านี้บานี้เก้ามันมีมาแล้วมันส้นกันกับบัตรเลขสูตรประจำวัน วันอังคารนี่
ครับ
93นี่อันนี้นะ93เนี่ยบัดเก้า เขียนไว้เอา93
93
93แล้วก็37
37
ตัวนี้ตัวรองตัวรองจากกัน เอาตัวพุ่นมันเอาตัวที่สูตรที่ตัวเรามาลงให้เนี่ย
ครับครับครับ
ผสมมากันแล้วผสมพันธุ์กันแล้ว
อ๋อผสมเรียบร้อยแล้วปู คลอดแล้วคลอดแล้วตอนนี้คลอดแล้วผสมแล้ว
ผสม ไม่ได้ติดคลอดวันที่1วันที่2 มานี่เลขหลัก600,000เนี่ยวันเนี่ย
เลขหลัก
เลขหลัก600,000เนาะ
งวดที่แล้ว9 9 4 1เข้าผสมกันก็41 1 19เป็นสี่แล้วก็ถือ
อืม
มาเดี๋ยวนะ
เอา
2 4 2มาเนี่ย
24
242ปู
2 4 2
ครับ
มันมาเข้ากับ เลขหลัก6ตัวนี่9 4 2นี่
เดี๋ยวนี่
เอามานี่มันเข้าอยู่มันเข้านี่แหละมันเข้าอยู่มันก็ส้นกันอยู่2
ครับ
4 4 2มันก็ส้นกัน
ครับ
หลักที่ตัวมันก็มี4นี่มันนี่แหละมันก็เข้าอยู่บัดนี้เลขดับหลักหน่วย
เลขดับหลักหน่วยเด้อบัดนี้
8
เดี๋ยวเด้อปู
หลักหน่วยบนเนี่ยบน
หลักหน่วยบนดับ8เนาะปู
ค่ะ
อย่างเดียว
8เลขดับหน่วยบน8
บนอย่างเดียว
ล่างมีดับหยังบ่ปู
บ่มีล่างบ่มีแต่บน
โอ้
มานี่ เลขที่มาด้วยกันบัดนี้ว่าหันมา58ได้เอา85ได้
ครับ
45 485ไหม
ครับ
เนี่ยมันมี537
537เลขที่มาด้วยกัน
ระวังเนี่ยระวังนี่ละตัวนี้ละตัว37นี่ระวังสิว่าสิคลอดออกไปอีกเนี่ย
แล้วมีตัวใดอีกปู
มีเท่านี้แล้วนี่มี537นี่เลขที่มาด้วยกัน
ครับ
อืม
สามารถออกมาด้วยกันเลย
อ๋อ
สามตัวมันเคยออก0 905นี่905สูตรนี่
ครับ
สูตรนี้มันเคยออกสามตัว905
อืม
นะมันก็เลขคำนวณก็มีเท่านี้ละมันมีหลายดอกมีคำนวณ
แล้วเลขน้องงัวล่ะปูไอ้ยน้องแมว
น้องแมวท่านได้ท่านเฮ็ดอยู่
โอ้
โอ้ครับ
เอางวดบางหนึ่งเลขน้องแมวคักเลยเด้อปูเด้อ เอาที่ปู ขณะเฮามาคิดสรุปเบิ่งแล้วนี่น้องแมวมันแม่นปานนั้นนี่ผมสิเอาแม่แมวไปได้บ่ปู่
เฮ้ยได้แล้วเนาะ
เอาแม่มันเฮ็ดเลยสิบ่แม่นก็พัดโตอยู่บ่ได้ฮอด 3ตัวพุ่นเด้บ่
โอ้ย เอาเสียงไปผูกเอาสายสิญจน์ไปผูกข้อแล้วก็เฮ็ดรถแล้ว
เออแม่เอาแมวนี่แม่แมวเดี๋ยวนี้ออกลูกเต็มอยู่เฮียนผมเดี๋ยวนี้นะแต่ว่าบ่ให้บ่ได้น้องจักเที่ย
มานี่เลขหลักร้อยเด้หลักร้อยไหมเอาว่าหลักร้อย
ว่าเอาแล้วนะปู่เอาอยู่
ว่าหันนี่8901มันออกมาเก้าเด้
อืม
919เห็นบ่มันออกหลักร้อยพอดีเอาเขียนเนี่ยเลขหลักร้อยมีสี่ตัว
เลขหลักร้อยมี4ตัวเขียนไว้กระดาษใบบุญ หลักร้อยมี4ตัว
เก้าเขียน
เดี๋ยวได้ปูได้
9012
9012
912
9012นะปูนะ
นี่แหละหลักร้อยเด้อยกพอเด้อหลักร้อย
ครับผม
มันเคยเข่าอยู่ประจำมันสิพลาดได้แค่งวดเดียวนี่มันก็เขาเนี่ย
หลักร้อยนะปูนะ
เดี๋ยวว่าเอาหลักเก้าที่มันออก91919น่ะมาเฮ็ดเนี่ย
โอ้
บางนึงว่ามันเอาแปดเนี่ย ว่ามันออกออก618เท่าเก่า8 8901เนี่ยมันออกเก้าเนี่ย หลักร้อยได้หลักเฉพาะหลักร้อยได้นี่
ครับเฉพาะหลักร้อยครับ
มาดิเอาสองมาจากแสนหลักร้อยที่279 297โอ้ยบ่ไปใส่
บ่ไปใจเลย
คนใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งหาซื้อลอตเตอรี่เลยว่าถ้าเขาออกมา
เดี๋ยวให้เขียนแล้วก็เด้อปูเรียกหลายๆตัวนี่สิถามปูว่าปูมักปูเน้นตัวใดนะ เรียกหลายๆตัวนี่ปูมักปูเน้นตัวใดเอาล่างวางดูเรียกจับคู่สองตัวนี่น้ำแน่นี่
สามตัวนี่มัก927
297
297 299นี่ละ
ครับ ครับ เลขสองตัวเลยป่ะนี่ปู
สองตัวนี่มัก20ล่าง
มักสองขุนลาง
เดี๋ยวอาจสิบนก็ได้คือกันบ่แน่นอนมันบ่มันว่าหันก็19กับบอกว่า19กับ29ตัวนั้นเลขตัวเด่นมันตัวล่างมันเนาะ
เป็นหยังก็มักเลข20นี่ผมเว้าสู่ฟังเนี่ยบัดนี้ผมถามเนี่ยบัด
อยู่ในสูตรมันนี่แล้ว สูตรเนี้ยสูตรมานี่ประจำวันอังคารวันจันทร์นี่มันมี2002เนี่ยบาทเนี่ย
โอ้เปลี่ยนจัน
ก็เลยมักเนี่ย
อืมอืมอืม
มันเคยออกมันเคยออก
ครับ มันก็มีโอกาสที่เป็นไปได้อยู่เพราะว่า18ก็ออกแล้ว19ก็ออกแล้วเหลือ20เดี๋ยวนี้ยังบ่ออกนะ
นั่นแหละ
มันเลี่ยงกันมา3งวดแล้วเด้
เออ
แม่นว่าซั่น
เมียน
ฮะ
บานี้ สองนี่มีเปอร์เซ็นต์มาหลายเพราะว่าแต่ละสูตรแต่ละสูตรนี่มันมีสองมาอย่างหลายไหมโยมบ่
ครับผม
เออนี่แหละก็เลยว่า สองนี่เอาเป็น2 7จังสี่ก็ยังงามมีเด้2 7 7 2 จังสี่
ครับ ครับผม
3 7ไปจังสี่เลย37มันซ้นกันครับเลขที่มาด้วยกันนี่5 3 7เห็นไหมเนี่ย
อืมครับผม
37 37กับ97ไอ้ว่ามาแห้งเลยมาส้นกันเลยเดี๋ยวนี้ส้นกันนี่97 79นี่ มาแบบว่า บ่ยับบ่ยั้งเลยมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยอยู่เนี่ย
ระเบิดเถิดเทิง
มันมาผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้ว
โอ้
297
อ่ะก็มีโอกาสสิมาอยู่ดอกเพราะว่าเรียกปูคันได้เข้าแล้วก็สิเข้าต่อกันอยู่ดอก
เออแต่มันก็มีพลาดงวดนึงไปสิล่ะ
ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่พลาดหรอกแต่ว่าบ่จับใส่หลายตัวมันแบบว่าคันสิเอาแบบ10 คู่ไปจังซี่15คู่สิมันก็มีคือกันหมดแล้ว
มันก็สิถือดูปานหยังล่ะติปู
ว่าเขาเดาจังเน้นๆคืออยากเน้นอยากให้แค่ หางบนหางล่างตอนนี้ยังพอใจ
โอ้ยก็ยังสั่นล่ะเนาะปูมันก็ขังเนาะปูเนาะ
เออจังว่าคันเน้นอีหลีนี่ก็เอาอีกทิมไปเลยก็9
อืม
7 2 9 7 2 0ตอนนี้เราไปเลยทิมไปเลงไปเลย
ครับ ครับ
เออ
แนวที่ให้เลขว่านแม่นมาเขียนว่านแม่นมาประกวดคัดไอ้ตัวเลขอาราบิกมันก็บ่ท่าปานใดแล้ว
ว่า จะให้สั่นเด่นแต่ว่ามันมาที่ตรงนี้ละมันมาแล้ว97 79นี่ มันทะเลาะสิออกรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่เศร้าอะไรอย่างนี้
มันสิมาแล้วล่ะงวดนี้มาแล้วล่ะปู
เพราะว่าประยุทธ์อยากให้ออกอยู่แล้ว
ไป
ประยุทธ์อยากให้ออก
ฮะ
เออ
มีตัวใดเพิ่มเติมมีสูตรหยังมาเพิ่มเติมอีกบ่นี่ปู
บ่มีล่ะมีแต่เดียวน้องแมวกับเสียผูกคอล่ะต่อไป
อืม
เออ
น้องแมวได้ยามใดก็จริงกลางมาบอกเลยเด้อปูเด้อลังเทื่อผมก็ยากยากบ่ได้โทรหาปูอยากโทรหาอยู่ที่ลังเทื่อก็ได้
เดี๋ยวสิไล่ไปติ้งไปหาหรอก
ครับมันยากอีหลีผมก็ได้จักสิว่าจังได
เมื่อวานแล้วเนาะยาก
บัดนี้ก็ดีแล้วอาศัยยามมื้อแลงสิก็โทรสัมภาษณ์ปู่ยามเว้นก็บ่ใครว่างปานใด
เออเห็นอยู่ว่าคนให้ยุ่นละไปว่าก็ตลอดไปอยู่ว่าเข้า
ครับเอาแล้ว ปู่เกียร์มาแล้วไปนี่
โอ้ก็กำลังตักอยู่นี่แหละตักเลยอยู่นี่แหละ
โอ้
ครับมันออกสิเด้ 9 7 2 9 7ข้างล่างออก20มา297ที่ทันทีเลย
ครับ เออติดๆเลย
มาข้างก็มาข้างตัวนี้มา7997นี่มาข้างนี่ครับนี่เด้อ
โอ้ยนั่นออกได้เห็ดนั่นได้ไปหาปูเด้
เออ
<laughs> บ่แม่นคันบ่เห็ดบ่ออกกันบ่มีแนวสิได้ก็เลยบ่ไปจะนี่ว่าหมายเลียงเลียง <laughs> ใครบ่เป็นจัน
ไปเอามันตีนสร้างน้ำปูบ่
โอ้ยไปได้ เห็นไข่ออกก่อนค่อยมา
ครับ
เดี๋ยวไข่
เอาสั่นตัวปูกับเจียมาส่วนตัวบัดนี้ผู้ขาก็สิ ตัดต่อคลิปลงให้ FC เบิ่งเท่าไหร่ล่ะปู
เออให้ได้เส้นเสียนนี่ได้เป็นเส้นเสียนเด้อโยม
ครับผมครับครับขอบคุณปูหลายๆเด้อปูเด้อ
ก็เบิ่งอยู่เด้เบิ่งโยมพ่อนี่เดี๋ยวก็ว่าอันว่าให้แม่ออกพร้อมเนาะว่า คือยังไปรู้เดี๋ยวไปหาอันพวกเด็กเพื่อนว่า
ไม่ยากแล้วเบิ่งคลิป
บ่ต้องตัวโอ้ยใหญ่นอนนอกสอว่าซั่นนี่นอนนอก
ครับ เออ
ยุ่งหลายว่าซั่น
<laughs>
เบิ่งเนี่ยเบิ่งคลิปอยู่
ครับเบิ่งให้แน่ปูเอ้ย
มันก็กดให้นำอยู่
ครับ
เบิ่งให้ทุกคนล่ะ
ครับผม
เออ
เอาสั้นตัวนะปูเนาะ
เออเอาเจริญพรเจริญพรนะ
ครับขอบคุณปูหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
เอ ฟซีโยมพ่อก็กดไลค์กดแชร์เลยถึงงวดที่มานี่ว่ามั่นใจข้างละ
ครับผมครับผม
เอาเจริญพรนะเจริญพร
ครับ